กราบสวัสดี FC อ.น๊อตตี้ทุกคนครับ อาจารย์หายหน้าหายตาเลยนะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ เข้ามากดแชร์ให้ก่อน วันนี้บอกแนวทางฮานอยวันนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่า คือคุณแม่อาจารย์ผ่าตัดนะครับ อาจารย์ต้องไปนอนเฝ้าเนาะ ก็เลยแบบไม่อยากรบกวนคุณแม่ก็เลยไม่ได้อัดคลิป ก็ขอแสดงความยินดีนะกับลูกศิษย์ทั่วประเทศเลยนะครับ หลายคนถูกหวยกันเนาะ เพราะว่ารัฐบาลเลขธูปปู่เข้าตรงๆเลยเนาะ182นะเลขธูปปู่182เลขเราก็181เฮ้ย82มันอั้นพอดีก็เลยซื้อได้แต่18กับ21ก็เลยถูก18ล่างไปตรงๆอาจารย์ก็บอกแล้วถ้า8ไม่มาอาจารย์ลาออกจากการให้หวยลาออกจาก การให้หวย8มาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มาเตะปากได้เลยเป็นยังไง18ล่างเดี๋ยวว่าหน้าเดี๋ยวยังไม่ได้สรุปให้นะครับเพราะว่าวันนี้คุณแม่ออกโรงพยาบาลเดี๋ยวอาจารย์จะต้อง ไป ตอนนี้มีข่าวร้ายคือโควิดคืบหน้ามาวันนี้อาจารย์ไปบริจาค ของ หลายพื้นที่ วิ่งไปดูแม่ด้วยไปบริจาคของด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ต้องไปบริจาคแจกไข่ทั้งหมู่บ้านเขาโดนปิดนะครับ เขาโดนปิด ก็จะไปแจกไข่ทั้งหมู่บ้านเลย มาด้วย เอาเนาะเอาเนาะ เนาะเขาโดนปิดก็จะไปแจกไข่ทั้งหมู่บ้านวันนี้มีเรื่องวุ่นอีกแล้ว อำเภอนามน ตอนนี้ผู้ป่วยโควิดปกปิดไทม์ไลน์แล้วก็ ตอนนี้ยังผลยังไม่ออกนะยังไม่ชัวร์แต่ว่าคนในครอบครัวติดไปแล้ว ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย นะครับถ้า ผลตรวจเป็นบวกโอ้โหซวยกันหมดทั้งนามนเลยทั้งอำเภอที่อาจารย์อยู่นะ เนี่ยแหละเขาบอกอยู่แล้วว่าอย่าปกปิดถ้ามาจากพื้นที่เสี่ยงอ่ะ ก็ต้องแจ้ง ตอนนี้เซ็งเลยนะครับเซ็งเลย เนาะ สงกรานต์น่ะไม่พากันล็อกดาวน์ ปัญหามันเลยเป็นแบบนี้แหละเมืองไทย ไม่พากันล็อกดาวน์ โรคมันลามไปหมดถ้าล็อกดาวน์สงกรานต์ พ่อแม่บางคนก็ยังไม่ตายเพราะว่าลูกหลานกลับมาบ้านเอาโควิดมาฝากพ่อฝากแม่ฝากตาฝากยายตาย กาฬสินธุ์ตายแล้ว1 คน คุณตา86 ปี จริงๆแกจะมีอายุยืนถึง100 ปีนั่นแหละลูกหลานกลับมาเอาโควิดมาด้วยติด เขาก็บอกอยู่ไม่จำเป็นอย่าเดินทาง เป็นไงกันล่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงครับมาเราเข้าเรื่องหวยดีกว่าปวดหัวพูดไปปวดหัว อ่ะฮานอยนะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากไปบริหารประเทศเอง อ่ะฮานอยนะฮะฟัน7รูด7วิ่ง7ครับ75 72 73 78 70 76 75 72 73 78 70 76 3ตัวมี752 753 758 752 753 758นะฮะตัด52 53 58เร็วๆเม็ดเดียว7557ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีห่างไกลโรคร้ายโควิด-19 อาจารย์น๊อตตี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย